สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมอีกครั้งนะครับอาร์ตจากช่อง ArtBake นะครับ คลิปนี้จะชวนไปทำขนมปังปอนนะครับ ตัวหนึ่งเนาะที่มีลวดลาย นั่นก็คือขนมปังลายเสือนั่นเอง นะครับ ก่อนจะไปทำฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ โอเคครับ ก่อนอื่นนะครับเรามาดูส่วนผสมก่อนนะครับของขนมปังลายเสือนะครับ ในโถผสมที่ผมใส่ไว้จะมีแป้งขนมปัง นมผง แล้วก็น้ำตาลทรายนะครับ ใส่รวมกันไว้ ส่วนของเหลวนะครับ วันนี้เราใช้แป้งหัวเชื้อนะครับ ผมใช้ถังจง สัดส่วนแป้งก็ 60 กรัม แล้วก็น้ำ 300 กรัมนะครับ ที่เหลือก็จะมีนมจืดแล้วก็นมข้นนะครับ เนยจืด ยีสต์ เกลือ แล้วก็ผงโกโก้นะครับ ผมใช้สีอ่อนนะครับ แล้วก็สีเข้ม โอเค เดี๋ยวเราไปดูต่อที่เครื่องกันครับ เปิดเครื่องนะครับ ให้ส่วนผสมของแห้งกระจายตัว นะครับ จากนั้นเราก็จะตามด้วยของเหลวนะครับ แล้วก็แป้งหัวเชื้อที่เราทำเอาไว้ นะ แป้งหัวเชื้อนะครับ ผมเคยทำคลิปไว้แล้วเนาะว่าวิธีการทำยังไง เดี๋ยวผมแปะลิงก์ให้อีกครั้งหนึ่ง นะครับ ตักส่วนผสมใส่ลงไป เปิดเครื่องนะครับ นวดส่วนผสมจนส่วนผสมจับตัวกัน นะ ส่วนผสมจับตัวกัน พอส่วนผสมจับตัวกันนะครับ ผมก็จะนวดจะใส่ยีสต์แล้วก็นวดต่ออีก 2-3 นาทีนะครับ ให้ยีสต์เขากระจายตัว เมื่อยีสต์กระจายตัวดีนะครับ ก็ใส่เกลือลงไป แล้วก็นวดต่อประมาณ 3-5 นาทีนะครับ จากนั้นนะครับพอครบเวลาเนาะเราก็มาลองเช็คโครงสร้างของโดเรานะว่าแห้งไปไหมหรือว่าแฉะไปไหมนะครับ ถ้าแห้งไปก็เติมของเหลว ถ้าแฉะไปก็ค่อยๆเติมแป้งนะครับ ส่วนของผมเนี่ยผมโอเคละ นะผมก็จะดึงขึ้นมาแล้วก็จับขึงฟิล์มดู ได้แบบนี้นะครับ ผมจะใส่เนยจืดลงไป ใส่เนยจืดนิ่มลงไป จากนั้นนะครับก็นวดต่อนะครับ ผมจะนวดต่อจนได้ฟิล์มเลยนะครับ นวดต่อนะครับ พอโดนะครับเริ่มแววขึ้นแล้วก็มีการไต่ตะขอขึ้นมาเนี่ยเราก็จะลองเช็คฟิล์มดู ครับเอามือแตะน้ำนะครับ แล้วก็ดึงโดขึ้นมานะครับ แล้วก็จับขึงเข้าออก ได้ประมาณนี้นะครับ แบบนี้ผมโอเคละ เดี๋ยวเราไปดูต่อที่โต๊ะกันครับ ขั้นตอนนี้อาจจะดูยุ่งยากแล้วก็งงๆนิดนึงนะครับ โอเคเราก็ตักนะครับโดออกมา ผมจะแบ่งโดให้เป็น3ก้อนนะครับ นะเพราะเราต้องการทำ3สีนั่นเอง ครับก้อนแรกก็จะใหญ่นิดนึงนะครับ เป็นสีขาว สีขาวนะครับผมจะตัด800 กรัมแล้วก็สี อ่อนกับสีดำเข้มเนี่ยจะตัดเป็นก้อนละ500 กรัม นะครับสีขาวผมก็ รวบนะครับแล้วก็ปิดฝาพักเอาไว้นะครับพักไว้60 นาที นะจริงๆก็พักไล่ๆกันนั่นแหละครับ ส่วนผงโกโก้สีอ่อนนะครับหรือว่าสีน้ำตาลนะผมก็เอาโดมานะครับแล้วก็ใส่ผงโกโก้ลงไป จากนั้นก็จะเติมนมครับนิดหน่อยประมาณ1ช้อนโต๊ะ นะครับไม่ต้องเยอะมาก แล้วก็นวดนะครับนวดให้ส่วนผสมของผงโกโก้เนี่ยรวมตัวกับแป้งโดนะครับเป็นสีน้ำตาล นวดจนได้ประมาณนี้ นะครับ โอเคฟัดแล้วก็รวบนะครับรวบโดให้มีผิวตึงผมก็จะพักนะครับพักโดไว้ประมาณ60 นาที นะ รวบให้เขามีผิวเรียบตึงก่อนนะครับ โอเค ได้แบบนี้นะครับใส่กล่องแล้วก็พักเอาไว้ นะครับ ทีนี้เราก็มาทำตัวสีดำเข้มนะครับแล้วก็จะทำวิธีการเดียวกันก็คือใส่ผงโกโก้ลงไป นะครับแล้วก็ เติมนมนะครับนิดหน่อย ใส่นมลงไปนะครับอันนี้ผมใส่เยอะไปนิดนึง แล้วก็นวดนะครับเราก็จะนวดให้ส่วนผสมของ ผงโกโก้เนี่ยเข้าสู่แป้งโดจนเนียนนะครับ ได้แบบนี้นะครับสีเข้มแล้ว นะก็ใส่กล่องนะครับพักเอาไว้ รวบโดให้มีผิวเรียบตึงนะครับแล้วใส่กล่องพักเอาไว้60 นาทีครับเดี๋ยวครบเวลาแล้วเรามาดูกัน โอเคครบเวลานะครับ ครบเวลาพักแล้ว ก็เทแป้งโดนะครับลงบนโต๊ะ นะ ผมจะตัดแบ่งแป้งโดนะครับเป็น4ก้อนนะครับก้อนเท่าๆกันเนาะก็ลองจริงๆลองชั่งดูก่อนก็ได้ครับ นะแต่เนี้ยผมก็ประมาณนะครับก้อนละ200 กรัม นะ4ก้อน รวบนะครับ P-shape ให้เป็นก้อนกลม พักไว้ก่อน เป็นก้อนกลมนะครับวางเรียงพักไว้ สีน้ำตาลก็เช่นกันนะครับผมก็จะตัดแล้วก็แบ่งโดนะครับเป็นก้อนละ125 กรัมนะครับ ก็จะได้ประมาณ4ก้อน รวบกลมพักเอาไว้ สีดำนะครับ ทำเช่นเดียวกันตัดแบ่งเป็น4ก้อนนะครับก้อนละประมาณ125 กรัม ได้แบบนี้นะครับเราก็จะเอาสีน้ำตาลกับสีดำไปพักไว้ก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวจะตัดแบ่งตัวสีขาวก่อน โอเคสีขาวนะครับผมจะแบ่งออกเป็นก้อนเล็กๆนะครับประมาณ10ก้อน นะตกแล้วก็ก้อนละประมาณ20 กรัมครับ ตัดนะครับเป็น10ก้อน แล้วก็คลึงนะครับให้มีความยาวออก นะส่วนตัวสีนะครับสีน้ำตาลกับสีดำผมก็จะทำเช่นเดียวกันนะครับก็แบ่งเป็น10ก้อนนะครับจะตกก้อนละประมาณ12กรัมเนาะ12-13 กรัม ทำแบบนี้เหมือนกันนะครับแล้วก็คลุมหน้าพักเอาไว้ประมาณ15นาที นะหลังจากนั้นนะครับเราก็จะมาขึ้นรูปจริงแล้วก็ใส่พิมพ์กันนะครับ พิมพ์ที่ใช้จะเป็นพิมพ์ตัวนี้นะครับพิมพ์450กรัม น้ำหนักนะครับที่ผมใส่เนาะผมหารเรียบร้อยแล้วจะตก พิมพ์หนึ่งประมาณ450กรัม นิดหน่อยขาดเหลือนิดหน่อย เอาสีน้ำตาลนะครับมาคลึงออก ครับสีดำ ตกแป้งนิดนึงรีดไล่อากาศออก พอดีผมคลึงสีน้ำตาลเยอะไปนิดนึงนะครับ ได้แบบนี้นะครับใส่สีน้ำตาลลงไปตรงกลาง แล้วก็รวบนะครับห่อนั่นเองนะ ค่อยๆห่อเข้ามานะครับเก็บปลายนิดนึงคลึงออกหน่อย ได้แบบนี้นะครับจากนั้นนะครับก็เอาสีขาวนะครับที่เราทำไว้มา โรยแป้งกันติดนะครับ รีดไล่อากาศ จากนั้นนะครับเราก็เอาตัว สีน้ำตาลกับสีดำนะครับเดี๋ยวมาวางตรงกลาง ตัดขึ้นมานะครับ ใส่ไว้ตรงกลางจากนั้นก็ห่อนะครับ ห่อ เก็บปลายไม่สนิทไม่เป็นไรนะครับก็ลวดลายที่ออกมานะครับก็จะตื่นเต้นนิดนึงนะครับก็ต้องลุ้นเนาะ โอเคเก็บปลาย นะครับ จากนั้นนะครับพอเราเก็บปลายเสร็จนะครับโรยแป้งกันติดคลึงออกให้มีความยาวตามพิมพ์นะครับ นะให้ได้ขนาด แบบนี้นะครับผมก็จะเรียงใส่ไว้ในพิมพ์อบขนมของเรา ทำจนครบนะครับมันจะได้ประมาณ10เส้นนะผมก็จะ ปิดฝาแล้วก็พักไว้ประมาณ 60-90 นาทีนะครับ แล้วก็ผ่านไปสัก 30-40 นาทีก็วอร์มเตาที่ไฟ 200 องศาได้เลยครับ โอเคครบเวลานะครับ อันนี้ก็จะเห็นนะครับว่าเขายังขึ้นไม่เต็มเนาะ เวลาอบก็อาจจะไม่เต็มพิมพ์เช่นกันนะครับ ก็แนะนำนะครับว่าพักต่อนะแต่ผมเนี่ยผมจะอบเลยนะครับ โอเคเอาขนมปังเข้าอบนะครับ 25-30 นาทีไฟ 200 องศาครับ ครบเวลาแล้วนะครับก็เคาะขนมออกจากพิมพ์ อย่างที่บอกนะครับเขายังขึ้นไม่เต็มพิมพ์เนาะเวลาอบออกมาก็ยังเหลือ โอเค ไม่เป็นไรครับ นะแต่ถ้าเพื่อนๆเอาไปทำก็พักต่ออีกหน่อย ตอนนี้นะครับตัวขนมปังของผมนะครับขนมปังลายเสือนะครับก็เริ่มเย็นแล้วนะครับแต่ก่อนจะไปสไลด์นะครับก็อันนี้นะครับถุงนะ มีเพื่อนๆถามกันเข้ามานะครับเรื่องถุงนะถุงไซส์นี้นะครับใส่ตัวขนมปังนะครับ โทสเล็กนะครับไซส์ประมาณ250กรัมนะแล้วก็อันนี้นะครับ ไซส์450กรัม นะหรือว่าไซส์ใหญ่เนาะขนาดนี้นะครับมี2แบบนะครับ เดี๋ยวผมแปะลิงก์ให้อีกทีนึงสำหรับร้านนะครับที่จำหน่ายถุงนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามา สไลด์ดู เนื้อกันดีกว่าครับ มีดนะครับที่ผมใช้นะครับมีดไฟฟ้าตัวนี้นะครับของวิลสุ เนาะ โอเค มาดูกันสิ มาลุ้นไปพร้อมกันนะครับว่าลายเสือดาวของผมจะเป็นยังไงชุ่ม นะครับนี่ นะก็เป็น ลายเสือดาวนะครับ โอ้ย นะครับเดี๋ยวขอจัดนิดนึง นะครับนี่ เนาะ ก็ถ้าเกิดใครอยากให้ลายน้อยกว่านี้นะครับก็ทำไอ้พวกชิ้นเล็กๆเนี่ยให้ปริมาณน้อยลงได้นะครับ เวลาแพ็คนะครับก็ง่ายๆนะครับพลิกกลับด้านอย่างนี้ ครับ แล้วแต่วิธี ของใคร นะครับ แล้วผมก็จะ ใส่เข้าไปอย่างนี้ นะครับ แล้วก็ อันนี้ยังอุ่นๆอยู่นะครับ ผมจะยังไม่ปิดถุงนะครับ ปล่อยให้เขาเย็นกว่านี้ก่อน นะ เดี๋ยวเรามาชิมขนมปังลายเสือดาวนะครับ อันนี้ก็คือความนุ่มของเขานะครับ เนาะ อันนี้ผมผสมหัวเชื้อถังจงด้วยนะครับ โอเค หอม ครับ โอเคครับ หลังจากที่ชิมตัวขนมปังลายเสือนะครับ ตัวรสชาตินะครับจะมีความหวานอ่อนๆนะครับ ตัวแป้งเนี่ยนุ่มนะครับ ตอนแรกที่ผมจับเนี่ยก้นเขาเนี่ยค่อนข้างจะแข็งนะ แล้วก็หนาดูเหมือนเปลือกจะหนา แต่ว่าเวลาพอกินเข้าไปนะครับ คือความรู้สึกต่างเลย นะครับ คือ ตัวแป้งเนี่ยนุ่มนะครับ ขอบก็ไม่ได้เหนียว เนาะ แล้วก็มีกลิ่นหอมจากโกโก้นะครับ ผงโกโก้ที่ผมใช้เนาะ เป็น2สีนะครับ สีเข้มแล้วก็สีอ่อน นะครับ นะ ดูจากการให้ตัวนะครับ ความนุ่มแล้วก็กลิ่นเนี่ยหอม นะครับ แล้วก็รสชาติไม่ได้หวานนะครับ ทานเล่นๆได้นะครับ หรือว่าจะไปปิ้งนะครับ กิวบนกระทะนะ แล้วก็ปาดด้วยแยมหรือว่าทาด้วยเนยเนี่ยก็อร่อยเลย นะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้นะครับคงจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ ยังไงก็ลองไปทำดู ขั้นตอนอาจจะเยอะนิดนึงนะครับ แต่ว่าออกมาแล้วนะครับ ลุ้นดีนะครับ สนุกดีครับ ก็ขอให้เพื่อนๆสนุกกับการทำขนมปังนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วย แล้วก็ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนเวลาผมอัพคลิปใหม่ๆ เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดนะครับ ส่วนวันนี้ขอตัวไปก่อน สวัสดีครับ